ทุกคนรู้หรือเปล่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ระหว่างที่ผมวิ่งอยู่เดียวๆผมได้ วิ่งอยู่แบบไม่มีใครไหมผมยืนดีๆแบบบนภูเขาใช่ไหมผมตายครับทุกคน ตายเลยอ่ะ ผมไม่เข้าใจมันเป็นเพราะอะไร ว่านี่เป็นเพราะบั๊กหรือเกมอะไรเดี๋ยวสมมตินะ ผมเดินยืนตรงนี้ไหมยืน เมื่อกี้ผมยืนตรงนี้ไหมหลังภูเขา หาที่ ตรงนี้ ผมยืนตรงนี้ไหมผมมองไปที่มันอยู่ดีผมแตะตายเลยตายหนกเลย ตายเลยอ่ะมันยืนตรงนู้น ตัวเดียวแต่ผมเปล่าอะไรตายล่องหนเหรอ บนล่องหนเหรอไม่สิมันไม่ทุกคน หาที่เหมาะสำหรับแอบดีกว่า หมวดนี่เกมนี้สำหรับแอบใช่ไหม ขึ้นไปไม่ได้อ่ะ เหี้ยจริงๆ โอ้ ผมคิดว่าเกมนี้ หมวดนี้ก็ไม่เหมาะสำหรับผมแบบ ผมเล่นสปีดแล้วแหละ นี่หรือเปล่าที่ผมคิดว่ามันคืออะไร คืออะไรวะ ผมเก็บดีกว่า ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับทุกคน ผมกะว่า โอเคผมมาเห็นแล้วผมต้องวิ่ง มันไม่มีที่แบบบั๊กมั้งเลยเหรอครับทุกคน ใช่ทำไมหมดนี้ไม่มีที่วิ่ง แต่คำถามนะทำไมผมวิ่งมาเร็วเลยวะ
Wake up. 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 Wake up.
บ๊ายบาย โคตรเหี้ยเลยทุกคนเหลี่ยมไหมล่ะ มันเหี้ยมากทุกคน เหี้ยมากเหี้ยมาก แค่ผมก็เพื่อนผมเลยตายและผมเลยตาย ใช่ ผมคิดว่ามันน่าจะไม่มาแหละ มันมาอีกชิบหายเลย เดี๋ยวผมต้องรอดเดี๋ยวผมต้องรอดเดี๋ยว โอ้โหดิชิ ตัว
Wake up. Wake up.
ชิบหาย
Wake up. Wake up.
เชี่ยหายกด
Wake up.
คืออะไรนะ มันคือเอ้ย ใครวะปะ ที่ไม่ได้ ไม่ใช่นี่คืออะไรมาดูนะ โอ้โหผมว่าผมจะมาทำอะไร เห็นเพื่อน เพื่อน ช่วย
Do the roar.
ตายแน่ๆโอกาสจะมา
Wake up.
โอ้
Do the roar. Wake up.
เย้เย้เย้ดูถูกอันที่สี่ก็ดี ปั๊บปั๊บปั๊บโปดี แกโคตรดีเลยทุกคน ผมรอไปยังไงวะเนี่ย โอ้โห เสียงมาแต่ไกลเลย แอบปะ ทำแกได้
Wake up. Wake up.
ห้ามประมาทเด็ดขาด ไปเสียงอีอะไรอีกอะ กูเองก็ดีกว่า จิจาโบจิก อ่ะ ยาก ผมท้อเลยทุกคน ผมตายได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมไปที่เมนูดีกว่า อ้าว ก็ตายซะอีก เราจะมาที่ นี่ อันนี้ไงทุกคน ไม่ไงเจอแล้วเจอแล้วโคตรตึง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 จัดตึงจัดตึงจัดตึงจัด ซื้อหน่อยละกัน ไอคลิปนี้ไอคลิปนี้ ไปนะบอกว่าโบจิง ไม่กี่วิแล้วนะ ช่วยคนช่วยผมด้วย เดี๋ยว ชิป โอ้โห ทุกคน โคตรเหี้ยเลย สีมันก็จะถูกตกต่ำมันหน่อยนะทุกคน ที่โล่งๆดีกว่าแถวนั้นคนเยอะแต่ตรงนี้ดิ ตรงนี้ดีกว่าทุกคนไอ้หมอวะ ผมกำลังจะตายเดียว เพื่อน เอลมีเพื่อนเพื่อนเพื่อน ช่วยฉันก่อนเพื่อน เพื่อนช่วยฉันก่อนเพื่อน เจ้าขอบใจนะเพื่อน นี่มันเก่งลูกไอ้ชัด มันคือสหายของขาเลย สหายสหายสหโอจีจีโก บูจีซีโก มันตัก โอ้ยเฮียจริงๆมันเฮียจริงๆโอ้ยไม่รู้สักนิด ผมตอนแบบนี้ผมวิ่งช้าจังวะ ผมเหมือนอยากจะอ้วกว่าผมทำไมวิ่งช้าจัง ผมอยากจะร้องไห้ ว้าวนี่แหละเจ้าน้อง ไม่เพื่อนตายไม่ได้ทำไมเพื่อนตายท่านั้นเลยล่ะ ไม่นะเพื่อนเพื่อนคือคนที่ช่วยฉันไว้ตอนแรก ไม่ เพื่อน ฉันไม่อยากหากันกับเพื่อนคนนี้เลย คนแรกที่ทำให้ฉัน พบกับมิตรภาพ โอ้ยปัญญาอ่อนไปเรื่อยนะกู ออกมาดีกว่า ไปที่เมนู 29ตอนไหนเลยวะ ใช่มันเร็วมาก ลองไปมาเออผมไม่เคยเข้ามาก่อนเลยนะ ลองหาก่อนนี่หรือเปล่า โอ้ยลองเล่นเลยนะไม่เคยรู้มาเล่นเบต้าว่า พันจีซีก็ ต้องจับหน่อย ไม่ชัดเลย เสร็จ ไม่เคยรู้ว่าผมจะเล่นยังไงเนี่ย ก็เล่นแบบปกติ
Imagination.
เข้า เล่น มาปุ๊บอะไรนะ แบ็ค แบ็คทำไมผมแบ็คก็ไม่ได้ ผมวิ่งดีกว่า ป๊อปป๊อปป๊อปโกดี ก็มันยาวบอกตายแล้ว เดินเดินทุกอย่างเลยนี่หว่า มันหลงว่ามันเหมือนกับดัน ดัน โกดี ตาตาตาโกดี ตาชีฟู
Imagination.
ทำไมเสียงตัว พอใจเลย มาแน่ๆ คีเปอร์ ตอนมากูจะ ระเบิดน้ำ บับบับปีโป้ปี โอโอเอ โรซี ถ้าผมแชร์ ถ้าผมพูดแรก เป็นไปไม่ผม โอ้ กี่ตัว ไม่มีการกระโดดโอ้โห ไม่ การกระโดด มึงอาจมาพูดโอ้ มึงอาจมาพูดนะไม่มีการกระโดด โตเลยขึ้นมาได้เลย ไม่ได้เลยนะจริงขึ้นมาได้เลย ใช้บักใช้บักใช้บักในเกมใช้บักใช้บักเออ บักบักใช้บักบัก
To your final test. I'm Mr. Beast.
รวยต่างสัตว์ในทำไรเนาะ ดูคิดเลยรวยต่างสัตว์ไม่ได้ปบระเบิดแตก
Welcome to your final test. I'm Mr. Beast. We can scrap the S, 'cause I never miss.
อาชีพก็ตัวดี ไม่มี มันคือกี่คน ว้า โกฮี เกาเกาเกาโกฮี เกาเกาเกาโกฮี เอาตัวรอ 3 POV แล้วกัน POV เลย พี่เป็นปุ๊บเลย ผมเข้าใจผมเข้าใจ โอ้ก็ลืม ต้องการทางเยอะ เรียกรู้สึก ที่จะไปกันเลย นั่นไง โอ้ซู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  ขอบใจนะเพื่อน และผมขอจบ โอเคครับ ตอนนี้ผมรู้สึกแล้วแต่ผมก็ตายอีกแล้วเลย ผมขอ เราจะขึ้นไปบนนี้ก่อนนะครับ ผมคิดว่าผมจะแบบประมาณแบบ กวนส้นตีนมา แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับ มันถึงเวลาที่พวกเราต้องจากลาแล้วล่ะครับทุกคน ถึงเวลาที่ผมต้องจากลาทุกคนแล้วแหละ ตอนแล้วผมรู้ถึง โอเคตอนนี้ผมเห็นเวลาแล้ว ตอนนี้ผมถึงเวลาที่ต้องจากลาทุกคนแล้วแหละ ถึงเวลา จบ คลิปนี้สักที ดูล่ะ จบคลิปนี้สักที มาดิ ดูล่ะผมคงไม่ได้อยู่กับทุกคนแล้วแหละคงหมดเวลา